สวัสดีค่ะ Hello ไหนใครล้างมือได้ถูกต้องแล้วคะ เยี่ยมมากนะคะ เราล้างมือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาฝึกทักษะสมองค่ะ ทำตามนะคะ จับหัว จับไหล่ จับเอว จับเอว จับไหล่ จับหัว ทีนี้คุณครูมีเพลงด้วยนะคะ ไหนพูดตามลูกกระแต เดินมา นกกระทา บินไป ลูกกระแต เดินมา นกกระทาบินไป ลูกกระแตเดินมา นกกระทาบินไป ลูกกระแต เดินมานกกระทาบินไป ลูกกระแตเดินมานกกระทาบินไป ลูกกระแต เดินมานกกระทาบินไป เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้สมองปลอดโปร่งแล้ว เราพร้อมที่จะมาทำแบบฝึกกันเลย มาค่ะ ครูพิกุลมีหนังสือเหมือนของเด็กๆเลย วันนี้เราจะทำเล่มนี้ต่อนะคะ แน่ เล่มตัวเด็ก เปิดแล้วนะคะ เราจะเปิดไปหน้าที่มี นี่ ช่องว่าง หน้านี้คือหน้าที่ 6 ค่ะ มีกรอบว่างหมดเลย เขาบอกให้ลูกทำอะไร เขาบอกว่าให้เด็กๆ เอามือไปวาง แล้วเด็กๆก็วาดรูปมือของเด็กๆลงไป นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเลย วิธีการทำนะ ครูพิกุลไม่ทำในหนังสือเด็กๆ แต่ครูพิกุลจะทำในกระดาษนะคะ อันดับแรกนะ ก็วางมือลงนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็เอาสี นี่สี นะคะ แล้วก็วาดเลยวาดมือของตัวเอง นี่ครูพิกุลวาดมือครูพิกุล เด็กๆก็ต้องวาดมือของเด็กๆนะคะ นี่มือครูพิกุลใหญ่เบ้อเริ่มเลย ว้าว เห็นไหมคะ ครูพิกุลมีเล็บด้วย ครูพิกุลเติมเล็บครูพิกุล เสร็จแล้วนี่คือมือของครูพิกุลนะคะ แล้วครูพิกุลก็ระบายสีนะ เด็กๆก็ต้องระบายสีมือของเด็กๆให้สวยงามด้วยนะคะระบายมือของเด็กๆนะคะ แต่เด็กๆไม่ใช่วาดใส่ในนี้นะคะ เด็กๆต้องวาดใส่ในเล่มนี้นะคะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ทำไมคะ ถ่ายรูปสิคะ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูพิกุลนะคะ ครูพิกุลกับครูนกจะคอยดูผลงานของเด็กๆนะคะ ว่ามือของเด็กๆจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนนะคะ ส่งมานะคะ 1 ชิ้นแล้วนะคะ ต่อไปหน้าที่2นี่ หน้านี้ ติดกันเลย อันนี้ก็คือให้เด็กๆเขียนตัวมอม้านะคะ ตามจุดประเลย เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีนะคะ นี่คือประโยชน์ของมือนะคะ มีมือใช้จับช้อนส้อม มีมือใช้ต่อไม้บล็อก ต่อไปนี่คือทอทหาร มีเท้าเนี่ยเท้าของเรานะคะ เท้าใช้เตะลูกบอล เท้าใช้ปั่นจักรยานนะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงาม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปเหมือนเดิม ส่งมาให้ครูพิกุลกับครูนกดูนะคะ แล้วคุณครูจะคอยดูนะคะ บายบาย รักนะคะ